น้องสาวเจ้เขาร้องเพลงให้ทุกท่าน อย่าพึ่งท้อนะ อย่าพึ่งท้อเลย แต่เธอบอกว่าร้องไม่จบจ้ะที่เหลือไปร้องเอานะจ๊ะ <laughs> ร้องเพลงให้ตัวเองอ่ะ อย่าพึ่งท้อนะ ถังยังไม่เต็มนะคะ <laughs> ทีหลังอ่ะมาอย่าเอาถังมาใหญ่มาก มันนานเต็ม
น้องสรินทำไมทิ้งถังไว้ไกลจัง
ลืมไงลืมมาถังมา ใกล้ถึงเวลาอาหารเที่ยงแล้วทุกท่านจ๋า เก็บไปเลยจ้ะยาวๆจ้ะงานนี้เห็นจ้ะ
แดงปึ้ง
สู้กันจริงๆเลยเนาะ
เจ๊ถ้าเจ๊ได้เดินอลิงโชดถ้าเห็นถุงมือแบบว่าของเหมือนเข้าไอ้แป้งอะ เจ๊ซื้อมาให้น้องด้วยเด้อ
เหมือนอะไรนะ
ถุงมือ
ถุงมือ
เออถุงมือที่เขา
หน้าหนาวอ่ะ
เออ
เอาซื้อให้แล้วนะ
ฮะ
ก็น้องมีแล้วนะที่เขาเอามาให้นะ
ใช่มันก็จะแบบว่าเหมือนที่โรงเรียนที่ไปใช้ที่โรงเรียนหน้าหนาวนะ
อ๋อ
ยังไม่ได้ซื้อลูกเอ้ย
ถ้างั้นเดี๋ยวเจ๊เก็บบลูเบอรี่เก็บลิ้งงอนขายก่อนนะ จะไปซื้อถุงมือให้หลานทุกคนจ้ะ ถุงมือหน้าหนาวแพงอยู่นะคะ
ไม่ถ้าแบบว่าเจ๊ได้ไปอลิงโซนนี่เราไม่ค่อยได้ไปเนี่ยเผื่อเจ๊เดินไปเจอแบบว่า มันดีอ่ะ
มีไหมทางนี้ พี่น้องจ๋า
แต่มันไม่ได้แต่มันเย็นเนี่ย
ตักตรงนี้นิดหนึ่งค่ะ โอ้ย สีแดงผลไม้สีแดงจ้า สุกได้ที่แล้วตักค่ะ
เวลามันเป็นป่าของมันแต่มันไม่มีอ่ะ
ฮะมีแต่ต้นเหรอ
มันมีแต่ต้นนั่นแหละ
สงสัยต้องเดินกันอีกแล้วต้องย้ายป่าแล้วทุกท่านจ้า
มันเพิ่งขึ้นนะไอ้เนี่ย
ต้องหลายๆปีมั้งถึงจะออกลูกใช่ไหม โอ้ย ทายาหม่องกันแมลงสัตว์กัดต่อยนะจ๊ะ เวลายุงมาเยอะๆอ่ะ เราก็ เอายาหม่องโบกเข้าไปจ้ะ วันนี้ลืมมุ้งมาเนาะลืมเอามุ้งมา งึดหลายลืมเอามุ้งมาพี่น้องจ้ะ งึดหลายจ้ะ โอ้ยเก็บอืดมากจ้ะทุกท่านจ้ะ เก็บบ่ได้เลย เริ่มอืดแล้วจ้าเริ่มอืดแล้ว เริ่มฝืดเริ่มอืด โอ้ยนั่นมีเห็ดด้วย มีเห็ดจ้าเห็ดอีหยังดอก เห็ดหลายหลาย แต่บ่รู้ว่าเห็ดหยังดอกค่ะ เห็ดไม่รู้จักเราก็จะไม่เก็บนะจ๊ะ อ่ะนี่ ท่านจ๋ามาดู สาวงามสาวรถของเจ๊พาเพลินนะจ๊ะ
นอนเก็บกันเลยค่ะ
นี่นอนเก็บนะ
เพราะว่านั่งเก็บไม่ได้มันเตี้ย
มันเตี้ยก็เลยเขาเรียกอะไรนะก็เลยตัดสินใจนอนเก็บใช่ไหม
นอนเก็บเลยค่ะ
นี่เนาะ ก็บางครั้งก็ต้องเข้าใจเนาะ มันเก็บยากค่ะทุกท่าน ต้องค่อยๆลูบโอ้โหดูเน้นนี่ดูเน้นนี่ดูความเน้นตรงนี้ นี่ดูเกาเน้น ไม่งั้นมันก็จะเละ โอ้ประณีตมากจ้ะ นะจ๊ะ อันนี้เพื่อใบขับขี่เลยจ้ะ
จ้ะ
<laughs> เพื่อใบขับขี่นะพี่น้องเนาะต้องเข้าใจกัน
มันแพงมากเลย
<laughs> ใบขับขี่มันแพงยากด้วยเนาะ
ยากด้วยแพงด้วยค่ะ แล้วก็ลำบากเลยสิกว่าจะได้เงินมาดูสิโอ้ยจะรู้ค่าของใบขับขี่เลยค่ะเนี่ยในชีวิตของคนต่างแดน
อื ม ใช่ไหม <laughs>
นั่งเก็บกันไปเลยค่ะ
เนาะสวยเนาะ
ค่ะ
โอ้โหดูนี่ โอ้โหโอ้โหเน้นจ้า
ต้องทนุถนอมเขาด้วยค่ะเดี๋ยวมันจะแตก
ไหนขอดูในนี้หน่อยมันแตกไหมดูการเก็บ แตกไหมเราต้องดู <laughs> โอ้โหสวยว้าวสวยอะ สุดยอดเลยนี่คือ หญิงโรสในมุ้งสีดำนะจ๊ะ <laughs> โอเค มาค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงร่อนแล้วจ้ะดู ลิงงอนนะจ๊ะสวยมากนะคะ เราก็ร่อนไม่ได้เอาแต่ตัวแดงๆไปนะคะเอาแบบ ขาวๆเราจะเอา ที่มันเหี่ยวๆออกแค่นั้นนะคะ การร่อนนะจ๊ะ อันนี้ก็มีเพื่อนๆจองแล้วนะคะ จองเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าลิงงอนเนี่ยเจ๊ว่ามันเก็บยากเนาะโอ๊ยคัน เจ๊ว่ามันเก็บค่อนข้างยากเนาะ เพราะว่าต้นมันเตี้ยมากเลยเท่าที่เห็นในคลิปเนาะ ก็จะมาคัดเอาบลูเบอรี่ออก <laughs> เก็บปนกันหมดเลยจ้าพี่น้องจ้า เก็บปนกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าได้เยอะขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ นู่น ได้เยอะมากค่ะ ได้เยอะ <laughs> ได้เยอะนะคะ ได้เยอะแยะเลย เสร็จแล้วก็อยู่ในถุงนี่อีกนะคะ นี่ค่ะ อยู่ในถุงแล้วก็ กำลังเก็บกันอีกนะคะ ก็ เก็บได้เท่าที่เราเก็บได้นั่นแหละค่ะ เหนื่อยก็พักนะคะ ก็วิ่งพักกันหลายรอบแล้วล่ะค่ะ <laughs> แยกบลูเบอรี่นะคะ นี่ เก็บไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เจ๊ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ มาเจอกันคลิปต่อไปมาดูว่าเจ๊พาเพลินจะพาทุกท่านไปเพลิดเพลินกับอะไรนะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เจ๊ด้วยนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ข้างล่างนะคะ เจ๊อ่านทุกคอมเมนต์นั่นแหละค่ะ บางคนก็ได้หัวใจไป บางคนก็ได้ คอมเมนต์ที่เจ๊ตอบกลับไปนะคะ ทุกท่านเนาะเพราะว่า บางทีเจ๊ก็อยากจะตอบ คอมเมนต์FC ทุกท่านนะเร็วๆเนาะอย่างเงี้ย ก็จะได้หัวใจไปนะคะอะไรเงี้ยถ้าท่านไหนแต่ว่ามีอะไรถามอย่างเงี้ยเจ๊ก็จะเขียน ตอบกลับไปนะคะ อย่างเช่น คำถามเกี่ยวกับสวนผักอะไรเงี้ยค่ะสวนผักไทยอย่างเงี้ยที่อยู่เนาะวันนี้เจ๊ก็ ตอบไปเหมือนกันเนาะ ก็ให้เบอร์โทร ใหม่ไปแล้วก็เขียน อะไรนะ ที่อยู่อะค่ะ เขียนที่อยู่ใหม่ เพิ่มเติมให้นะคะ ที่อยู่จริงๆอะไม่ใช่ใหม่หรอกแต่ว่าเจ๊เขียนเพิ่มไปไว้ให้ในคอมเมนต์เนาะถ้าทุกท่านเข้ามาดู คลิป สวนผักไทยอะไรเงี้ยเจ๊ก็จะ เขียนไว้ในคอมเมนต์นะคะก็สามารถมาเที่ยวชมสวนผักของน้องปาล์มได้นะคะต้อง ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะคะก็เจ๊ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะสวยมากไหมคะทุกท่านเนาะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย <laughs> สวัสดีค่ะ
สตอรี่
โอ้โห สวยมากเลยค่ะ
ทำไมใครไม่ส่งฉันแจ้งนะ
สุดยอดเลย ดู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 โอ้โห ดู สวยมาก <laughs> ลิงงอนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าบลูเบอรี่ได้ถังเดียวจ้ะ พยายามสุดแล้วจ้ะ <laughs> ทั้งคลืบทั้งคลืบทั้งคลานนะจ๊ะ สวยมากทุกท่าน ส่องให้ดูชัดๆ นี่คือผลลิงงอนหรือผลไม้สีแดงแห่งสวีเดนจ้า ปิดจ็อบค่ะ สวัสดีค่ะ